สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คูสู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับพาพี่น้องมากินครับ แกงอ่อมหวายครับ ใส่กระดูกหมู
นี่พี่น้อง
แกงอ่อมฮ้อนๆเลยครับใส่กับบรรยากาศลมหนาวๆครับมื้อนี้
หม้อใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง เอามันคือบ่ลงก็สับบ่ดำ
<laughs> โอ้ตาสะอ่อนครับหวายมีแต่นอนอ้วนเลยพี่น้องเลย
นี่พี่น้อง
คุณน้ำนกคือประยับเอาไปทั้งนานนะผม
นี่บ่เพิ่นสิไหลลงไปเองเพิ่น
โอ
เป็นได
้ แกงหวายครับต้มให้มันจืดจังหน่อยนะครับ
นี่พี่น้อง
ให้มันขมอำลำโอ้ เบิ่งครับตอนหวาย
นี่
เบิ่งตอนหวายพี่น้อง
โอะโอะเลยค่ะพี่น้อง
อัวๆเลยใส่กระดูกหมูครับมื้อนี้แกงอ่อมใส่อันข้าวเบื่อใส่ยานางครับบ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับคำพี่น้องอยากเห็นกะคลิปหน้าเด้อครับเด้อพอดำเสียให้เบิ่งปะบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยมันลมมันสิเย็นครับ
เขาติบไงคือเก่าพี่น้อง
เบิ่งหวาย
เขาติบใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ อยู่กลางทุ่งคือเก่า เบอร์กินหมูเลยเด้อเบอร์นะ
ขมอำลำจักหน่อยนะแม่นกเอ้ยพอดีนัวครับ
มันต้องคมเด้มันอยากแซ่บ
เบิ่ง กระดูกซี่โครงหมูขอเป็นกระดูกอ่อนๆนะพอดำสั่งเพิ่น
เบอร์แซ่บแห้ง คมอ่อนๆนิดนึงพี่น้อง ตอนหวาย
ต่อไป
เบอร์ตอนนี้อ่ะหมู เอิ้นพี่น้องมากินนำนะ พอดำคือได้กินแซ่บแท้นี่นะ
เนื้อกระดูกอ่อนครับ
ตัวไหน
ตุ้นไปเปื่อยเลยค่ะพี่น้องจะมาออมใส่อีกรอบนึง คือแซ่บแห้งแท้มื้อนี้ ไผสิอิ่มก่อนก็อิ่มเด้อเบอร์เด้อ
ผู้เพิ่นบ่มักขมมันก็สิว่ามันอำลำจักหน่อยครับแต่พอดำว่ามันขมมันแซ่บ
พี่น้องหมูน่ะ เป็นกระดูกใหญ่ๆ
นี่พอดำมักอันนี้พี่น้อง แบบติดมันแน่ครับเอามาแกงอ่อมแซ่บ
เมื่อนั้นน่ะเพิ่นร่อนออกจากกระดูกนะพี่น้อง จุ่มน้ำลงไปพี่น้องยั่วๆ น้ำอ้วนเลย มาบ่
เนาะ นอนอ้วน
พี่น้องนกกระไดคือกัน ใหญ่ๆอ้วนๆเลย นี่
แต่
แซ่บจักโลกระเบ้อมื้อนี้ ผักนางตูมหอมครับมา
ขมนิดหนึ่ง
แซ่บๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้แกงอ่อม
สดหนัก
แซ่บบ่แพ้กันเลยกับแกงหน่อไม้
แม่นกคือว่ามันแซ่บกว่าเลย สูสีกันเนาะ
มื้อนี้ บ่มื้อนี้ให้แกงหวายแซ่บกว่าโลดเพราะเฮามากินแกงหวาย
พี่น้องเนี่ย หมูนะเฮาว่าซื้อหมูนั่นนี่มาใส่แกงหน่อไม้ก็ที่ว่าสิแซ่บคักเนาะ
ลองมันสิ หวายแบบ มันอ่อนนะพี่น้องมันละลายในลิ้นเลยนะ แม่นกรู้สึกแนวนั้นอยู่บ่
แม่น
มึง เฉพาะผู้เฒ่าเพิ่นมัก มันมีความหอมครับในหวาย
แซ่บแฮงพี่น้อง
เผื่อมันสดน้ำบ้างนะ
พี่น้องแซวอยู่ว่าแซ่บแฮงพอดำเนาะเนาะพอดำเนาะแซ่บแฮงเนาะ
ใครบ่ได้กินนี่เสียใจครับ นี่เบิ่งเบิ่งมันเปื่อยพี่น้องเบิ่ง
เบอร์แซ่บอยู่ แล้วเบอร์บอกว่าบ่อยากมานำพี่น้อง แล้วมันเอากระดูกใหญ่ๆให้นี่มีกระดูกอ่อนนำเบ้อ
เอาแบบติดมันกับไฮระเบิด
เข้าอยู่บ่ครับเอาเข้าอยู่บ่ครับ กินเลยครับ
พอดำเลือกนี่ตอนติดมันพี่น้อง
มัน จ้องพอดำทางเรื่องอะไร
ได้กระดูกหมูน้อยนะครับมา พลอย
เพิ่นอะ เพิ่นสิร่อนออกจากอันนี้นะพี่น้อง
เป็นดูกซี่โครงครับ พอดำว่าบ่สู้หวาย
ตอนนั้น
หวายนัวขนาดต้องการล่อมึงบ่หวาย
เอาบ่ เพิ่นลองจับน้ำให้เด้อ
จักหนอ
คือเฮ็ดไปรู้
คำนึง
เพิ่นถือกระดูกหมูล่ะ
มันนวลบ่ เขาเอาอีกบ่ครับ
อันนี้กันมาอยากกินอันนี้อะไม่ได้
โอ้ยมันเอากินเอง
แกงฮ้อนๆครับพอดีลมมาเป่าให้
พ่อดำเหลือกระดูกอ่อน
ยุบตอนไว้ครับ เมื่อวานนี่ก็ลาบเท่าแซ่บแซ่บ
กระดูกอ่อนทำแห้งเบ้อ
ฮะ เอาปะ รับมาให้พอดำปอนได้พี่น้อง
สนุกฝั่งนั้นนุ่มๆเลยครับเลยนะ เป็นไง เบอร์ตัวนี้บ่ไงแห้ง
ไม่ไง
แซ่บร้อยโลกเลยเพิ่น
เอาตัวไม้ค่ะ
แซ่บล้านโลกบ่ละเบ้อ
เดี๋ยวกันยิบเอง
เอาตัวนี้เลยนี่มันลองจับให้
เดี๋ยวกันยิบเอง
เนื้อลายแห้งบ่เว้ายากนะ จานละเบ้อคือเว้ายากแท้ พ่อดำกินเพื่อพี่น้องเลยเด้อ
ใส่เลย
มันเอาทั้งนี้ทั้งมีแต่ว่าไอ้นะพ่อดำ น้องวุ่นน้องว่ายก็ยังอยากมานำเหมือนพี่น้องเพิ่นบ่เคยกิน แซ่บเนาะพ่อดำเอิ้นพ่อดำมาแซ่บเนาะพ่อดำเร็ว
ต้องให้น้องวุ่นน้องว่ายจัดน้ำอีกครับเอามาอุ่นมันหอน
แซ่บแห้ง
บ่เคยกินต้องลองนะครับ
แม่นกก็ยังแบบแถบตะกี้น่ะบ่มักพี่น้อง บัดห่านี่ได้มาเฮ็ดกินเองน่ะพี่น้องติดใจเลยค่ะคือเฮาอยากกินรสชาติใดในนี่นะคะเฮาก็ปรุงเอาเนาะ
มันแบบบ่คือหมูนะครับ ผู้มักขมจังสิฮู้จักว่ามันอำลำนะครับเบิ่งเป็นนอเป็นดวงครับแม่นกเฮ็ด
เบอร์เอาหยัง
ยอมรับว่า หวายนี่อ้วนแห้งครับ
หวายซื้อในบ้านเนี่ย
อยากเห็นหน้าผู้ตัดเด้เนาะ หวายคืออ้วนแท้
เดี๋ยว
แซ่บครับแซ่บๆนี่นะมีอ่อนๆนี่เบิ่งแม่นก เบิ่ง
หยำเบิดเลยได้นะพ่อดำนะ อยากลองคือกัน
หวานขาว
เนี่ย แมงวันเยอะมากเด้อเพิ่มกันลงแซ่บ พี่น้อง มีตอนยังไง เบอร์เอาบ่ เอาตอนใด
เป็นอิ่มแล้ว
อันอิ่มเหรอเอาน้ำมากินเลย
กินได้เบิดกระดูกอะไรครับ
เขากินก่อนเดี๋ยวบ่
ขอตอนนี้
มึงไม่นก สอนสองสอนสามครับหนึ่งเงา ระวังปูด
ว่าไปนำไอไปนำ
พี่น้องบางคนเพิ่นก็บอกว่าแม่นกแกงให้แน่อันแล้วก็ฟีดมา
แกงส่งเพิ่นว่า
ส่งให้แน่เพิ่นว่านะแซ่บแฮงพี่น้อง
ไม่ต้องเอาน้ำบ่
ส่วนมากครับเฮ็ดกินเอง ปรุงเอง มักรสชาติแบบใดเฮาก็ซีมเอาแม่นบ่แม่นก ก็ ทางนี้ก็เฮ็ดกินแซ่บอยู่ครับ นี่นะ
ขอถามไปแล้วนี่ให้พ่อดำซะ
หือพ่อดำบ่เอากินเพื่อครับมื้อนี้
เสียสละเป็นคนกินเปลือ
แม่น
เอาเบอร์ก็เอิ้นพี่น้องมากินน้ำเร็ว
มากินน้ำตะกา
ยามเพิ่นอิ่มพี่น้องเราสิเอิ้นนะครับคำเราบ่อิ่มเราบ่เอิ้นเด้อ
แซ่บแฮงอีหลีเด้อครับ
มันแซ่บอยู่คือเอิ้นเพิ่น
แตบ
มันแตบแนวใด
จะแตบแฮงอยู่บ่
แตบแฮง
แตบจักโดกับ
ล้าน
ระเบ้อฮู้ตักบ้านบ่กับ
ฮู้ตัก
ระเบ้อบอกไปซื่อครับ
ระเบ้อเป็นลูกกบหรือลูกเขียดกับ
สองบวกล้านได้
สองบวกล้าน ล้านสองหรือ 2 ล้าน
2 ล้าน
บอกเลขไหมครับ
ล้านสอง
แซ่บทั้งกระดูกหมู แซ่บทั้งหวายหน่อยไง
พ่อดำยังหยุดบ่ได้เลยพี่น้อง
พ่อดำกินเพื่อพี่น้องแล้วก็หยุดบ่ได้
<laughs> เอา แซ่บๆครับเมนูแกงอ่อมหวาย มื้อนี้มันค่ำครับค่ำแม่นบ่ค่ำพ่อดำก็สิพาแม่นกลงมาดังไฟ แกงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเอาบรรยากาศบ้านๆเฮาเนาะ
มันค่ำเร็วพี่น้องยาม
ค่ำเร็ว พอน้องวุ่นน้องวายกับท่านเฮ็ดคลิป เอาฝากพี่น้องครับ อีกช่องทางหนึ่งฮักนกชาแนล ชาแนลครับ น้องวุ่นน้องวายได้อพี่น้องเอ้ยอยู่พุ้น เข้าไปกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้เพิ่นเนาะ ทางช่องพ่อดำนำแน่ครับ
ช่องระเบ้อเด้
มี
ช่องหยังของระเบ้อนะ
ดูกับแปรวุ่น ได้
ชื่อช่องหยัง
ฮักนกตาแนว ตาแนว
ฮักนกตาแนว ตาแนว
อยู่กับอุ่นนะวาย แต่ว่ามากินแต่กับพ่อดำครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ แกงอ่อมหวายแซ่บๆ บ้านๆ เฮาครับ กินกับข้าวเหนียว เอา ฝากพี่น้องครับ ใต้คอมเมนต์มานำครับ พี่น้องท่านใดเนาะ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งครับ หรือว่าอยากให้กินหยังให้เบิ่ง
นะคะ
ครับ ใต้คอมเมนต์พ่อดำมาเด้อครับเด้อ
ให้เบิ่งได้ก็สิเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ